เรื่องย่อละครเจ้าบ้านเจ้าเรือน แพรขาวคุณแม่ยังสวย ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พร้อมลูกสาววัย5 ขวบ เด็กหญิงแพรชมพูหรือชมพู ต้องพากันออกมาจากคฤหาสน์ของคุณนายแถบทิพย์ เมื่อภัสกรสามีของเธอคว้าดิว สาวนั่งดริ้งในคาราโอเกะมาทำเมีย แถมยังหอบหิ้วลูกน้อยมาอีกหนึ่งคน โดยอ้างว่าเป็นลูกของภัสกร แพรขาวพาลูกสาวไปเช่าเรือนไม้หลังเล็ก ภายในอาณาบริเวณของยายเกสร มีป้าสมพรและนลินมาอยู่ด้วย ถึงแม้เขมินี พี่สาวของภัสกรจะยื่นข้อเสนอ ให้แพรขาวเอาชมพูไปอยู่ที่คอนโด แล้วจะเป็นคนส่งเสียให้ชมพูเรียนหนังสือ แต่แพรขาวก็ไม่ยอม ภัสกรจะเอาลูกกลับมาอยู่กับตนให้ได้ ถึงขนาดตามไปอาละวาดกับแพรขาว ยื้อแย่งตัวชมพูทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน แต่ก็ไม่สำเร็จ เคมิกาให้สาโรธทนายความประจำบริษัทไปช่วยแพรขาวไว้ เพราะสาโรธให้เหตุผลว่าแพรขาวมีสิทธิ์ในตัวชมพูมากกว่าใคร กระทั่งวันหนึ่งที่ภัสกรมาอาละวาดที่บ้าน ไรวิน วิญญาณเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่แพรขาวอาศัยอยู่ ก็ออกมาช่วยแพรขาวปกป้องชมพูอีกแรง จนภัสกรต้องล่าถอยกลับไป ไรวินอยู่คอยเป็นเพื่อนเล่นกับชมพูอยู่เสมอ ในเวลาที่แพรขาวไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว จวบจนกระทั่งลลิต นักธุรกิจหนุ่มมาซื้อที่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านเช่าของแพรขาวเพื่อทำสปา ลลิตเห็นความงามในตัวแพรขาว ลงทุนมาหาแพรขาวถึงบ้าน เพื่อชวนไปทำงานที่สปาในช่วงเสาร์อาทิตย์ ไรวินท้วงติงด้วยความเป็นห่วง ไม่อยากให้แพรขาวไปทำงานกับลลิต แต่แพรขาวไม่ฟัง เพราะเธอกำลังขัดสนเรื่องเงิน ลลิตสะกดจิตแพรขาวตั้งแต่วันแรกที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับแพรขาว โชคดีที่ไรวินให้ชมพูนำกุหลาบของไรวินติดตัวไป เลยทำให้แพรขาวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด นลินเห็นแพรขาวยืนพูดอยู่คนเดียวก็เริ่มสงสัย เลยถามแพรขาวว่าคุยกับใคร แพรขาวจึงบอกกับลลิน ยายเกสรและป้าสมพรว่าคุยกับไรวิน ทุกคนฟังแล้วอึ้งจนขนหัวลุก สุดท้ายยายเกสรจึงเล่าความจริงให้ฟัง ว่าไรวินไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา แต่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนอยู่ที่บ้านหลังนี้ หลังจากที่ในสมัยยังสาว ยายเกสรได้ซื้อเรือนไม้เก่าๆในราคาถูก เพื่อมาปลูกบ้านหลังนี้ แล้วไรวินก็เป็นวิญญาณมาช่วยดูแลปกป้องคนในครอบครัวไว้หลายครั้ง พร้อมทั้งมาเข้าฝันให้ยายเกสรสร้างเรือนให้อยู่ แยกออกไปจากเรือนใหญ่ ซึ่งก็คือศาลเจ้าบ้านเจ้าเรือนจนถึงปัจจุบัน เมื่อได้ฟังเรื่องราวทุกอย่าง แพรขาวถึงกับอึ้งไป นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ชมพูตกลงไปในน้ำตั้งแต่วันแรกที่มาถึง และไรวินช่วยชีวิตชมพูเอาไว้ หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ภัสกรมาอาละวาดที่บ้าน จนไรวินช่วยเอาไว้ได้อีก หลังจากนั้นไรวินก็เริ่มเล่าเรื่องอดีตให้กับแพรขาวฟัง ว่าทำไมวิญญาณเขาถึงติดอยู่ที่นี่ เริ่มตั้งแต่แรมพ่อของเขา ซึ่งเป็นนักเรียนกฎหมายไปสอนหนังสือพิเศษให้กับเล็ก น้องชายของวารี แม่ของไรวิน วารีตกหลุมรักแรมตั้งแต่นั้นมา จนแรมเรียนจบกฎหมาย ได้เป็นทนายความที่สำนักกฎหมาย จวบจนคุณย่าของวารีเสียชีวิต ซึ่งวารีดูแลจนถึงวาระสุดท้าย จึงได้มรดกมากมายจากย่า จนสามารถตั้งตัวได้ ทำให้หญิงใหญ่กับวีนา น้องสาวของวารีไม่พอใจ สุดท้ายทั้งหญิงใหญ่และวีนาก็ออกเรือนไปหมด และวารีก็ได้แต่งงานกับแรมในที่สุด จนมีลูกด้วยกันคือไรวิน และวีนาก็เลิกกับสามีมาอยู่ที่บ้านของวารี แรมกับวีนามีความสัมพันธ์กันลับๆ แล้วแรมก็ยอมรับความจริงกับวารีในที่สุด วารีเจ็บปวดแต่ก็จำทน จนแรมถูกย้ายไปทำงานที่กำแพงเพชร วีนาก็ตามไปอยู่ด้วย นานๆทีแรมจะกลับมาหาวารีสักครั้ง แต่วารีก็ยังรักแรมเช่นเดิม ความสัมพันธ์ของไรวินกับพ่อจึงห่างเหิน มีเพียงคุณหญิงจีบผู้เป็นยาย คอยดูแลเอาใจใส่ไรวินเสียยิ่งกว่าไข่ในหิน คุณหญิงจีบยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับวารี รวมทั้งในส่วนของวีนาด้วย เพราะผิดที่วีนาแย่งสามีของวารีไป ต่อมาไรวินเริ่มโตเป็นหนุ่ม เล็กก็เสียชีวิตลง เขายกสมบัติทั้งหมดให้กับไรวินเพียงผู้เดียว รวมทั้งเรือนใหญ่ด้วย แรมยังคงใช้ชีวิตอยู่กับวีนาที่กำแพงเพชร แต่หน้าที่การงานไม่ได้เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร เพราะวีนายังทำตัวเป็นคุณนาย ดูถูกคนจน ไม่สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานหรือชาวบ้านได้สักคน สุดท้ายวีนาทนความเงียบเหงาอยู่ต่างจังหวัดไม่ไหว จึงให้แรมย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ แต่ทำเรื่องยื่นไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายแรมจึงลาออกจากราชการ กลับมาทำงานที่สำนักงานทนายความที่กรุงเทพแทน แรมกลับมาที่บ้าน วารีดีใจมาก แต่ไรวินกลับมีท่าทีห่างเหิน เพราะเสียใจที่พ่อทิ้งแม่ไป แรมขอกลับมาอยู่ที่เรือนใหญ่พร้อมกับวีนา แต่ไรวินไม่ยอม เพราะตอนนี้เขาถือสิทธิ์ขาดในเรือนใหญ่ที่เล็กยกให้ แรมโกรธตรงเข้าไปทำร้ายไรวิน วารีเข้าช่วยจึงได้รับบาดเจ็บ ไรวินโกรธพ่อสงสารแม่จับใจ ยื่นคำขาดให้พ่อกลับมาอยู่ได้เพียงคนเดียว ไม่นับญาติกับวารีอีก แรมกลับไปด้วยความแค้น เงินทองที่ได้จากการทำงานก็ต้องเอาไปเช่าบ้าน จ่ายค่าเลี้ยงดูค่าแต่งตัวให้กับวีนา จนสุดท้ายวีนาทนไม่ไหวไปมีสามีใหม่ ทิ้งให้แรมอยู่ลำพัง เจ้าของสำนักงานทนายความก็เสียชีวิตลง แรมเลยกลายเป็นคนตกงานตอนใกล้เกษียณ แถมยังติดเหล้าใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างน่าเวทนา ไรวินขายเรือนหลังใหญ่ที่เล็กยกให้ แล้วตนเองกลับมาอยู่เรือนหลังเล็กกับแม่ ไรวินเรียนจบรัฐศาสตร์ และเข้ารับราชการที่กระทรวงมหาดไทย ท่านเจ้าคุณที่ซื้อเรือนไป ย้ายเข้ามาอยู่ เขามีลูกสาว3 คน 2 คนแรกออกเรือนไป เหลือเพียงสีนวลลูกสาวคนสุดท้อง วารีแม่ของไรวิน อยากให้ไรวินแต่งงานกับสีนวลผู้หญิงที่พร้อมทุกอย่าง ไรวินตามใจแม่เพราะไม่อยากให้เสียใจ ตกลงใจแต่งงานกับสีนวลในที่สุด ทั้งๆที่ไม่ได้รัก ป้าของวารีเล่าให้ฟังว่า วีนากลายเป็นคนง่อย ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ น่าเวทนายิ่งนัก ไรวินแอบไปหาพ่อ เห็นสภาพพ่อก็ทนไม่ได้ แอบส่งเสียหาที่พักให้ใหม่ สร้างความสุขใจให้กับแรมมาก แรมเตือนสติไรวิน ว่าแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก อาจทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นตามมา ไรวินยังคงเล่าถึงอดีตต่อไป ที่เขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงถึง3 คนด้วยกัน ก่อนที่จะมาแต่งงานกับสีนวล เริ่มตั้งแต่บัวน้อย สาววัยรุ่นร้านขายข้าวแกงที่ตกหลุมรักไรวิน จนเขาพาไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันลับๆ และไรวินยังให้บัวน้อยดูแลพ่อของตนเองด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างแรมและไรวินจึงเริ่มดีขึ้น ส่วนรำไพน้องสาวของสนอง เพื่อนรักของไรวิน ที่มีปัญหากับพี่สะใภ้จนต้องหอบน้องชายอีก2 คนระเหเร่ร่อนออกจากบ้าน ไรวินจึงช่วยเหลือและอยู่กินกับรำไพด้วยอีกคน และคนสุดท้ายคือสุดสวาทลูกสาวของหลวงพิทักษ์ข้าราชการผู้ใหญ่ในกรมปลัดมหาดไทย คนนี้ถึงแม้ไรวินจะไม่ได้รักนัก แต่ด้วยความมีหน้ามีตาทางสังคม และไรวินเกรงจะมีผลกระทบเรื่องหน้าที่การงาน เขาจึงคบหากับสุดสวาทด้วยอีกคน แพรขาวไม่ชอบใจที่ไรวินทำตัวเจ้าชู้ จึงต่อว่าเขาอยู่หลายครั้ง ไรวินได้พบกับมาลาตีและหลงไหลเธอมาก จนไม่ได้มาดูแลบัวน้อย สุดท้ายบัวน้อยจึงไปแต่งงานกับคนอื่น ทิ้งให้แรมอยู่บ้านเช่าเพียงลำพัง ไรวินส่งตัวแรมไปโรงพยาบาล โดยให้รำไพมาเฝ้าไข้แทน วารีมาเยี่ยมไข้แรม จึงได้พบกับรำไพ รู้ว่ารำไพเป็นเมียน้อยของไรวิน วารีพูดให้รำไพคิด ว่าอย่าทำผิดต่อลูกเมียของไรวิน ที่ตอนนี้สีนวลกำลังตั้งท้องได้5 เดือน สีนวลเองก็เสียใจจนบอกไม่ถูก วารีพูดอโหสิกรรมให้กับแรมในทุกสิ่งที่ผ่านมา แล้วแรมก็เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น รำไพตัดใจจากไรวินในที่สุด เขียนจดหมายลาให้ไรวิน แล้วจากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เคมิกาสงสัยว่าลูกของดิวจะไม่ใช่ของภาสกร จึงหาวิธีตรวจ DNA เด็ก ดิวรีบเอาลูกหนีไปอยู่กับสามี ทำให้ภาสกรว้าวุ่นใจมาก แต่ดิวทนความลำบากไม่ไหว เพราะไม่มีเงินทองใช้ เลยกลับมาติดต่อภาสกร พอดีลูกป่วย เลยต้องให้ภาสกรพาไปโรงพยาบาล แถบทิพย์เขมินี สาโรจน์ดีใจมาก เพราะจะได้พิสูจน์ DNA ของเด็กไปด้วย ผลพิสูจน์ปรากฏว่า ลูกของดิวไม่ได้เกิดกับภาสกร แถบทิพย์เสียใจมาก ดิวก็รีบพาลูกหนี กลัวความผิด ส่วนลลิตก็ไปติดต่องานต่างประเทศ ให้มาตาดูแลกิจการสปาแทน พนักงานสาวๆถูกไล่ออก แพรขาวเริ่มหนักใจ พอดีสาโรจน์ยื่นข้อเสนอเรื่องงานใหม่ เงินเดือนงาม ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ให้กับแพรขาว เธอจึงตัดสินใจออกจากลลิตสปา สีนวลเจ็บท้อง วารีว้าวุ่นใจ ไม่มีรถพาไปโรงพยาบาล จึงให้เด็กรับใช้ไปตามหมอตำแยแถวบ้านมาช่วยทำคลอดให้ สีนวลคลอดลูกสาวปลอดภัยดีทั้งคู่ ไรวินเริ่มรักลูกสาวมากขึ้น ถึงแม้จะไม่ใยดีกับสีนวลนักก็ตาม สีนวลแอบร้องไห้เสียใจอยู่บ่อยๆ แล้วคดีความเรื่องพินัยกรรมก็ตัดสิน สุดสวาทเป็นฝ่ายชนะ เพราะหลักฐานยืนยันว่า พินัยกรรมของมาลาตีเป็นตัวปลอม สุดสวาทได้ทรัพย์สินไปทั้งหมด มาลาตีบีบน้ำตากับไรวินจนเขาใจอ่อน แล้วทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กัน สีนวลสังเกตเห็นความเปลี่ยนไปของไรวิน เริ่มระแวงเครียดแค้นไรวินมากขึ้นทุกวันที่ไม่ใยดีตน ลลิตพยายามจะปลุกปล้ำแพรขาว แต่ต๊อกช่วยเอาไว้จนถูกยิงตาย พอดีมาตาเข้ามา แพรขาวเลยหนีกลับไป ไรวินเป็นห่วงแพรขาวมาก ณลินพาแพรขาวไปแจ้งความ ลลิตกับมาตาตามไปที่โรงพัก หาว่าแพรขาวเข้าไปขโมยของ สาโรจน์มาช่วยแพรขาวอีกแรง ด้วยความอ่อนล้าหมดแรง ทำให้แพรขาวหมดสติไป สาโรจน์นำตัวแพรขาวส่งโรงพยาบาล รุ่งขึ้น เมื่อแพรขาวอาการดีขึ้น จึงไปรับชมพูพร้อมกับสาโรจน์พบภาสกรที่จับตัวดิวขังไว้ เขมินีพยายามจะช่วยดิวออกมา แต่ภาสกรมีปืน แพรขาวตกใจจนแทบเป็นลม โชคดีที่สาโรจน์ช่วยไว้ แล้วปืนในมือภาสกรก็ตกลงพื้น ดิวหยิบขึ้นได้ ยิงเข้าใส่ภาสกรเข้าตรงกลางอก ภาสกรเสียชีวิตในที่สุด แถบทิพย์เสียใจจนแทบไม่ได้สติ สาโรจน์กับแพรขาวต้องเป็นธุระจัดงานเรื่องงานศพให้ ในขณะที่เขมินีต้องอยู่เป็นเพื่อนกับแถบทิพย์ วิญญาณของภาสกรอาละวาดจนคนในบ้านอยู่กันแทบไม่ได้ ต้องไปอยู่ที่คอนโดเขมินีด้วยกันทั้งหมด รวมถึงแพรขาวกับชมพูด้วย แพรขาวไม่ได้กลับไปที่บ้านเช่านานนับเดือน ทำให้ไรวินเหงาหงอยมาก ไรวินดีใจมาก เมื่อแพรขาวกลับมาที่บ้านเช่าอีกครั้ง เขาเล่าเรื่องราวในอดีตให้แพรขาวได้ฟัง ศรีนวลยังคงดูแลวารี และเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง ไรวินไม่ได้มาสนใจใยดีเธอ จนก้าวเข้าสู่ยุคสงคราม ไรวินให้วารี ศรีนวลและลูกไปอยู่ที่อยุธยา ส่วนตนเองไปเช่าบ้านที่เมืองนนท์อยู่กับมาลาตี ศรีนวลเสียใจมากที่จะไม่ได้เห็นหน้าไรวินอีก จนกระทั่งลูกของศรีนวลเริ่มโต วารีก็ต้องมาตายด้วยโรคท้องร่วงที่กำลังระบาด ไรวินกลับไปงานศพแม่ แล้วรุ่งขึ้นลูกสาวก็มาตกน้ำตายอีก ศรีนวลเสียใจแทบคลั่ง ไรวินยังไม่มีท่าทีใยดีกับศรีนวลเช่นเดิม ศรีนวลขอติดเรือไรวินกลับไปที่เมืองนนท์จึงได้พบกับมารตี รู้ความจริงว่าไรวินมีมารตีอยู่ตลอดเวลา ศรีนวลกลับไปอยู่ที่ตึกใหญ่ ไรวินขอแยกทางกับศรีนวล ยกทั้งตึกใหญ่และเรือนเล็กที่ไรวินเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กให้กับศรีนวล ศรีนวลบอกจะรักษาสมบัติทุกชิ้น เก็บไว้ให้ไรวิน รอวันที่เขากลับมา ดังคำสั่งเสียของวารี ที่บอกไม่ให้ศรีนวลทอดทิ้งไรวิน มารตีเสียใจไม่น้อยที่ไรวินไม่ได้เอาสมบัติติดตัวมาจากบ้านเลย ซ้ำร้าย ไรวินยังจับได้ว่า มาลาตีปลอมลายมือของพ่อเรื่องพินัยกรรม เรื่องการยกสมบัติให้ ไรวินเสียใจมากที่ถูกหลอกมาตลอด ในงานศพของประสมแม่ของสุดสวาท ไรวินก็ไปร่วมงานด้วย สุดสวาทไล่ให้ไรวินออกจากงานไปอย่างไม่ใยดี โทษที่เข้าข้างคนผิดอย่างมาลาตี และใช้ชีวิตกันอยู่อย่างผัวเมียออกนอกหน้า ทั้งๆที่ไรวินก็มีครอบครัวแล้ว ทำให้ไรวินได้อายมาก ซ้ำร้าย มาลาตียังปลอมลายมือว่าเป็นไรวิน เขียนจดหมายไปขอเงินกับศรีนวลตลอดเวลา จนศรีนวลต้องขายข้าวขายของในบ้าน เอาเงินให้คนของมาลาตีไป โดยไม่รู้ว่าโดนหลอก สุดท้ายไรวินจึงจับได้ว่า มาลาตีปลอมพินัยกรรมของพ่อจริงๆ แต่ด้วยความหลงใหลทำให้ไรวินอภัยให้มาลาตีทุกอย่าง ป้าใหญ่ไปเยี่ยมศรีนวลที่กำลังเจ็บหนัก จึงเขียนจดหมายให้ไรวินไปเยี่ยม แต่พอดีเขาติดราชการ มาลาตีจึงไม่ยอมให้ไปเยี่ยม ศรีนวลรอคอยการกลับมาของไรวิน ด้วยการใช้มีดกรีดที่ข้างเสาเรือน นับวันรอเขาทุกคืน จนสุดท้ายเธอก็ตรอมใจตาย เพ้อหาไรวินจนนาทีสุดท้ายของชีวิต ศรีนวลยกบ้านให้ไรวิน โดยฝากกุญแจไว้กับป้าใหญ่ ไรวินกลับไปที่บ้านหลังนั้น เขาไม่เห็นทรัพย์สินใดๆหลงเหลือ มีเพียงจดหมายขอเงินที่ลงชื่อว่าเป็นของเขา ซึ่งแท้ที่จริงเป็นลายมือของมาลาตีนั่นเอง ไรวินเศร้าและเสียใจเป็นที่สุด รู้สึกถึงความผิดและความโง่เขลาของตัวเอง ที่หลงรักมาลาตีจนไม่ลืมหูลืมตา และไม่ได้มาดูใจศรีนวลเลยจนนาทีสุดท้าย ไรวินแค้นใจมาลาตีเป็นที่สุด กลับไปดูหีบใส่ของ จึงพบแหวนของแม่ไรวินอยู่กับมาลาตี เขาจึงยิ่งมั่นใจว่ามาลาตีจะต้องเอาสมบัติจากศรีนวลมาอย่างแน่นอน มาลาตีสุดจะแก้ตัว เพราะไรวินถือจดหมายลายมือของเธอมายืนยัน ไรวินให้มาลาตีสารภาพผิดมาทั้งหมด และขอเลิกกับมาลาตีในที่สุด มาลาตียังไม่หยุดแค่นั้น ยังปลอมลายมือไรวินให้กู้หนี้ยืมสิน จนเจ้าหนี้มาเอาผิดกับไรวิน เขากลัวจะเสียประวัติการทำงานจึงต้องลาออก นำเงินมาใช้หนี้โดยที่เขาไม่ได้ก่อ ไรวินกลับมาอยู่ที่บ้านของศรีนวล ส่วนมาลาตีก็มีสามีใหม่ ถูกปอกลอกจนหมดเนื้อหมดตัวและผูกคอตายในที่สุด ไรวินใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างน่าเวทนา มีเพียงเงินที่เขาเอาบ้านไปจำนองไว้กับป้าใหญ่ ไว้เลี้ยงดูตนเอง อดมื้อกินมื้อ มีเพียงป้าใหญ่ที่คอยส่งข้าวส่งน้ำมาให้ แถมยังป่วยกระเสาะกระแสะอีก ไรวินเห็นวิญญาณของลูกและศรีนวลมาหา ศรีนวลบอกจะรอคอยวันที่จะได้มาอยู่ด้วยกันกับไรวิน ไม่ว่าจะนานเพียงใด ด้วยความตกใจ ไรวินจึงวิ่งหนีตกบันไดลงมาเสียชีวิตอยู่ที่เรือนนั่นเอง แพร่ขาวได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างจากไรวินแล้วก็รู้สึกเศร้าใจไปด้วย ไรวินยอมรับว่าเขาเสียใจที่ทำผิดต่อศรีนวล แต่ยังไงเสีย เขาก็ไม่ได้รักศรีนวล และไม่มีวันรักวิญญาณของศรีนวลที่อยู่บนชั้นสองของเรือนหลังเล็ก ยายเกสรได้แต่เจ็บใจ และบอกจะไม่มีวันปรากฏวิญญาณให้ไรวินเห็น เพราะกลัวไรวินจะหนีเธอไปอีก ศรีนวลขอเฝ้ามองไรวินอย่างนี้ตลอดไป ลลิตหาทางแก้แค้นแพรขาว จึงไปที่บ้านแพรขาวพร้อมกับมาตา มาตาเป็นคนเอาน้ำมันไปราดบริเวณบ้าน แต่เห็นวิญญาณของศรีนวลยืนอยู่ จึงตกใจวิ่งหนีไปก่อน ส่วนลลิตไปที่ห้องของแพรขาว ไรวินจึงรีบมาปลุกแพรขาวให้หนีไปที่เรือนยายเกสร รอดไปได้อย่างหวุดหวิด ลลิตเจอเข้ากับวิญญาณของต๊อก ต๊อกสิงร่างลลิต มาตาจึงเห็นลลิตเป็นต๊อก ใช้ไม้พายตีจนลลิตตาย ส่วนตัวเองหนีจนพลาดตกตึกตายตามอีกคน วิญญาณของภัสกรยังคงอาละวาดจะเอาแม่ไปอยู่ด้วย จนแถบทิพย์ประสาทเสียแทบไม่ได้นอน แพรขาวต้องนำตัวชมพูและตนเองไปนอนเป็นเพื่อนแถบทิพย์ที่คอนโดของเคมินีอยู่บ่อยครั้ง สุดท้ายยายเกสรก็เสียชีวิต ป้าสมพรตัดสินใจขายที่และรื้อบ้านทิ้ง วิญญาณของต๊อกมาบอกกับแพรขาว ว่าวิญญาณของศรีนวลอยู่ที่ชั้นสองของเรือนหลังเล็กอีกหลัง ในบ้านของยายเกสร แพรขาวจึงไปหาศรีนวลเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ศรีนวลปล่อยไรวินไป เพื่อไรวินจะได้ไปเกิด ไม่ต้องทนทุกข์อยู่อย่างโดดเดี่ยว ศรีนวลยิ่งโกรธ เมื่อเห็นว่าแพรขาวมีใจผูกพันกับไรวิน จึงให้วิญญาณร้ายมาทำร้ายแพรขาว ไรวินคุกเข่าขอร้องไม่ให้ศรีนวลทำร้ายแพรขาว สุดท้ายไรวินยอมสละวิญญาณของตนเองไปเป็นวิญญาณร้ายแทน เพื่อช่วยชีวิตแพรขาว ความตั้งใจดียอมเสียสละจิตวิญญาณเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้วิญญาณของไรวินหลุดพ้นจากบ้านแห่งนี้ ศรีนวลจึงกลายเป็นวิญญาณที่โดดเดี่ยว ไม่ได้มองเห็นไรวินอีกต่อไป วิญญาณของไรวินตามมาขอบคุณที่แพรขาวทำให้เธอหลุดพ้นจากทุกสิ่ง ซ้ำยังเกลี้ยกล่อมให้ภาสกรปล่อยวาง แล้วไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องวนเวียนอยู่กับอดีตอีก ภาสกรจึงจากไปอย่างสงบ บ้านไม้ของยายเกสรถูกรื้อ วิญญาณของศรีนวลไม่มีที่อยู่ แพรขาวให้สาโรจน์เป็นธุระ นำไม้ไปสร้างศาลาถวายวัด เป็นศาลาคู่ ชื่อว่าศาลาไรวินและศาลาศรีนวล วิญญาณของไรวินพาศรีนวลมาอยู่ที่ศาลา ทั้งสองต่างอโหสิให้กัน ไม่มีกรรมใดผูกพันกันอีก ไรวินมาพบแพรขาวในฝันเพื่อบอกลา และให้แพรขาวลืมเรื่องราวที่เขาและแพรขาวได้พบกัน เพื่อที่จะได้หมดความผูกพัน และได้แต่งงานกับสาโรจน์ผู้ชายที่รักมั่นในตัวแพรขาว ตราบใดที่ไม่มีใครพูดถึงไรวิน แพรขาวจะไม่สามารถจดจำเรื่องราวระหว่างเขาและแพรขาวได้อีก วิญญาณของศรีนวลก็มาขอบคุณแพรขาวเช่นกัน ที่ทำให้เธอมีที่อยู่ไม่ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อน แพรขาวลืมเรื่องระหว่างเธอและไรวินอย่างหมดสิ้น เธอแต่งงานกับสาโรจน์ในเวลาต่อมา ชมพูไปเรียนต่อเมืองนอกจนเป็นสาว และแต่งงานมีครอบครัว พร้อมทั้งมีลูกแฝด สาโรจน์เสียชีวิตในเวลาต่อมา ชมพูจึงพาครอบครัวกลับมาอยู่ที่เมืองไทย เธอซื้อเพลงมาฝากแพรขาว ซึ่งเป็นเสียงเปียโนที่ไรวินเคยเล่นให้ฟัง ชมพูบอกคิดถึงคุณลุงไรวิน ทำให้อดีตที่แพรขาวเคยลืมเลือนกลับมาอย่างสมบูรณ์ เธอร้องไห้คิดถึงไรวิน คืนนั้นแพรขาวเสียชีวิต และได้พบกับไรวินอีกครั้ง ทั้งสองต่างมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กัน ได้พบและอยู่ด้วยกันในที่สุด ติดตามชมละครเจ้าบ้านเจ้าเรือน ทุกวันพุธพฤหัสบดี ทางไทยทีวีสีช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 2 มีนาคม 2559